เย็ดแค่อพาร์ตเมนต์เรานี่มันตึงจริงๆเลยว่ะเฮ้ย เป็นตำรวจแล้วการงานดีขึ้น ใช่ไหมครับลุง ไอสัตว์ อุ้ยยาอุ้ยยาหงายเลย ไอสัตว์เฮ้ยเฮ้ยบังบังบังเฮ้ยไม่ไหวเลยพวกมึงเนี่ย ไอเหี้ย อันนี้อะไรนะ
What can I do for you?
Hey, officer! Those little punks are throwing bottles at the dancers. Can you sort them out?
Of course.
อะไรอ่ะ อ๋อให้กูกระทืบพวกมึงเหรอ
Oh, come on! We weren't hurting anyone. Well, hardly anyone.
เรียบร้อยกูจับไหมล่ะกูสวนเอา อ๋อเชี่ยกูกด E แล้วไม่เหรอ อุ้ยเอาเวน มาคุยกับกูซะหน่อยมาคุยกับกูซะหน่อยไอ้สัส ผมช่วยแล้วนะครับไอ้หนู ดีดีดีเลยภารกิจสำเร็จ ไม่แล้วกูทำอะไรกับตำรวจได้ปะเอาไม่ได้แล้ว โอเคซึ่งไม่ใช่ โอเคภารกิจของเรา เอา ภารกิจของเราต้องไปตรงนี้โอ้โหคือแบบไกลอยู่นะเนี่ย มึงอะไรอ่ะมึงก็เอาดิ เอาดิ มึงก็เอามึงก็เอา ไอ้สัตว์เอ้ยมันไอ้เหี้ยกระโซมันมาหาเรื่องกูก่อนนะไอ้สัตว์กูต้องจัดแล้วบทเรียนเอาไอ้เหี้ยมาคุยกับมันเป็นเพื่อนเลยเนี่ย โอเคคุยกับพยาบาลมา ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์รักษากูดีไหมล่ะเอามึงอะ อะไรมึงอะ ไอ้เวนไอ้เวนรักษากูเหรอเอามึงมองคำเชี่ยอะไร ไอ้สัตว์งงเหรองงเหรอ กูพยายามเป็นตำรวจที่ดีมึงทำกูอย่างนี้เหรอไอ้สัตว์นะหาเรื่องกูเหรอไอ้เวนไอ้เวนเรียงตัวครับไอ้สัตว์ เรียงตัวอะไรมึงงงอะไรไม่รู้จักการปฏิบัติหน้าที่ของกูเหรอไอ้เวนเรียบร้อย เขาเรียกว่าเราต้องสั่งสอนนะเราปกป้อง ราษฎรเราก็ต้องให้บทเรียนเขาด้วยบางทีเขาไม่รู้ว่าการทำงานของเราเนี่ย ลำบากมากแค่ไหนเราก็ต้องบอกให้เขารู้ในการชี้แจงเป็นรายละเอียดเอาซึ่งผมเลือกโดยการปฏิบัติให้เห็นเลยดีกว่าครับว่าการเป็นตำรวจนั้นมันยุ่งยากมากแค่ไหน ใช่แล้ว อย่าไปทำตามนะ อะไรจะสวนกูดูด้วยไอสัตว์กูขนาดไหนแล้วไอ้เหี้ย พวกมึงก็แค่โจรด็อกดอยไอสัตว์ เชี่ยเดี๋ยวก่อน ผมต้องเขาเรียกว่า ใช้รถในการปฏิบัติหน้าที่คุณครับ police police ออกหน่อยครับไอ้หนูเฮ้ย เอ้ยโอเคว่ะ เพราะว่าถ้า เอามึงอะไรอ่ะมึงอะไร มึงอะไรมึงอะไรมึงมาเลยมึงมาคุยกับกูเลยเฮียมึงโดนจับแล้วไอ้สัตว์นรก โอ้ยมันโดนแล้วไอ้เหี้ยมันจับไม่ได้ ไม่เป็นไร ทีนี้เราไม่ต้องยืมรถเขาละคือเขาให้เราถาวรแล้วเนี่ย
帶俾你最美
เพราะว่า
你啱啱聽到嘅係
ไอ้เหี้ยนอนทีโป๊อยู่เนี่ยไอ้สัตว์มันให้เราถาวรแล้วล่ะไอ้เหี้ย เอามึงเอา มึงทำอย่างนี้กูเหรอไอ้เวนไอ้เวน
驚到唞唔到氣啊！我行唔到啦，我對腳唔聽話，遲早俾雷劈鬼死你啊！我對腳。
สูบบุหรี่ ผิดกฎหมาย มา มึง โดนจับแล้วล่ะไอสัตว์ เรียบร้อยเย็ดเค โคตรเหี้ย ก็เดี๋ยวซื้ออาหารหน่อย
Why don't you have a pork bun in your hand?
I'll take some, thanks.
Oh, you like that one? I know.
โย่ ผมรู้ว่าคุณชอบใช่แล้ว มันอร่อยจริงๆนะเฮลรีเจนเนี่ย แต่ว่าคุณเจ้าของร้านก็ทำผิดเหมือนกันนะหมูมันราคาแพงเกินไป ไป ไอ้สัตว์ ไปมึงหมูแพงเกินเย็ดเข้ ไอ้เหี้ยกูถึงรู้ตลาดหมูมันจะราคาแพงแต่คุณควรขายถูกๆนะครับเอาแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะเชี่ยมึงหนีไปแล้วเหรอไอโอจับสองคนไม่ได้วะ โคตรเหี้ยเลยแล้วเจ้าของร้านกูนั่งอยู่กับกูเนี่ย